Loving you, baby, got you on my mind. อยู่กับเธอตรงนี้เรื่อยไป จะไม่มองใครใคร Loving you อยู่ทุกนาที 'Cause you lift me up so high. จะเก็บใจไว้แต่ใจไว้ไม่ให้
สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
สวัสดีครับ
ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Club Hi Friend นะครับ อีกหนึ่งวันวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่กับ Jamila นั่นเองนะครับ เจอกันมาตลอดสัปดาห์แล้ว เพราะฉะนั้นครับวันนี้เราจะมาพูดถึงงานใหม่ล่าสุดนั่นคือซิงเกิลที่ชื่อว่า Loving You
Loving You ค่ะ
นะครับ เป็นไงครับ งานชุดนี้ซิงเกิลนี้เป็นยังไงครับ
ก็เป็นเพลงแนวป๊อปฟังสบายๆค่ะ
เออสดใสกลับมาลุคใหม่เดี๋ยวเรามาว่ากัน
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับ วันสุดท้ายเราจะอยู่กับ Jamila นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงงานเพลงเพลงนี้กันกับ Loving You แต่ว่าก่อนอื่นเลยไปชม
ค่ะ
เอ็ม วี เพลงนี้พร้อมๆกันก่อน แล้วก็ที่สำคัญไปโหลดกับสู้เหมาดอกจันสามสามเก้าโหลดเพลง rs ยกค่ายไม่อั้นนะครับ เพลงฮิตเพลงโปรดโหลดได้หมดเลยเดือนละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เลือกโหลดเพลงของ Jamila กับ Loving You เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
Loving you, baby, got you on my mind. อยู่กับเธอตรงนี้เรื่อยไป จะไม่มองใครใคร Loving you อยู่ทุกนาที 'Cause you lift me up so
สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
ช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดามีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานั่นเองนะครับน้องๆคนไหนอยากจะได้โมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดาแบบนี้เอาไปดื่มฟรีที่บ้านหนึ่งปีเต็มๆนะครับรีบส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  พิมพ์คำว่าโมกุโมกุนะครับแล้วก็ตามด้วยอีเมล address ของคุณรีบส่งมานะครับผู้โชคดีประจำเดือนเนี่ยจะได้รับไปเลยดื่มฟรีเต็มๆหนึ่งปีเลยเอาละครับกลับมาอยู่กันต่อกับ Club Hi Friend นะครับมาพูดถึงซิงเกิลนี้กันดีกว่า Loving You
ค่ะ
ปรับลุคใหม่ โตขึ้นสดใสจากที่เมื่อก่อนจำได้เลยซิงเกิลแรกออกมาโอ้โหเป็นสาวผมแดงแล้วก็เพลงนั้นชื่ออะไรนะ
ปากดีขี้เหงาแต่ใจ
อ่าปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจพอมาตอนนี้สวยขึ้นมากๆเลย
อืม
นะครับเป็นยังไงบ้างกับงานชุดนี้
ก็สนุกดีค่ะก็เหมือนกับพอโตขึ้นมาอะไรเงี้ยมุมมองต่างๆทั้งเรื่องความรักหรือว่า
ครับ ครับ
เรื่องดนตรีเรื่องการแต่งตัวเงี้ยก็เปลี่ยนไปค่ะก็เลยเหมือนแบบพอจะทำเพลงใหม่เงี้ย
ครับ
พี่เขาก็เลยอยากจะให้ออกมาเป็นตัวมิล่าที่สุดค่ะ
เป็นยังไงตัวมิล่าคำว่าตัวของมิล่าเองเนี่ย
ก็เหมือนกับจะจะเรียกว่าไงอ่ะจะไม่ซนเท่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
จากจากลุคเดิมนะครับถ้าเกิดนึกย้อนกลับไปก็จะเป็นสาวซนซนห้าว่ห้าวแบบว่าเป็นอ่าพังๆหน่อยตอนนี้เปลี่ยนแล้วโตแล้วเป็นยังไง
ใช จะเป็นพังๆ ใช่ค่ะ ก็เหมือนพอโตขึ้นก็จะเงียบลงอะไรเงี้ยจะไม่โวยวายเท่าเมื่อก่อนจะไม่แบบเอาแต่ใจเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
คือลุคก็ดูสวยขึ้นน่ะโตขึ้นหวานขึ้น
จะหวานขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนร่วมกับซิงเกิลนี้
ก็มีเรื่องเพลงก็มีเหมือนกันเรื่องทั้งดนตรีทั้งการร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาเข้าห้องอัดหรือว่าก่อนเข้าห้องอัดก็จะคุยกับพี่เขาก่อนว่าจะเอาอยากได้เพลงแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วพอเพลงออกมาก็แบบเหมือนคุยกันว่าตรงไหนที่ชอบตรงไหนที่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม ครับ สไตล์การแต่งตัวล่ะครับ
การแต่งตัวก็จะหวานหวานค่ะก็จะเปรี้ยวนิดหน่อย
คือคือด้วยความที่เป็นลุคที่เป็นเป็นสาวโตขึ้นจากสาวห้าวๆสาวซนๆคนหนึ่งกลายมาเป็นสาวหวานแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้คำจำกัดความของ Jamila ตอนนี้เนี่ย คือสาวประเภทไหน เออเป็นผู้หญิงแบบไหนคำจำกัดความของ
ยากอะเนี่ย
Jamila
ก็เป็นผู้หญิงที่เรียกว่าไงดีอะโก๊ะ
จะเป็นผู้หญิงผู้หญิงสวย
สวยก็สวยอยู่แล้วค่ะ
หวานหวานไหม
ก็นิดนึงนะ
สดใสไหม
ก็สดใสอ่ะใช่ก็จะเป็นคนที่เหมือนกับสดใสตื่นตลอดเวลา
ก็สดใส อ่าเป็นเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคน active ซึ่งเป็นเป็นสาวที่มีมีความ
ใช่ค่ะ
friendly อยู่ในตัว ยิ้มง่าย อย่างนี้ป่ะ
อืม ประมาณนั้น
เอาละครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยมงกุมงกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานั่นเองนะครับ เพื่อนคนไหนนะครับอยากจะได้โมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดา เอาไปดื่มฟรีกันที่บ้านฟรีเลยนะครับ ขอย้ำหนึ่งปีเต็มๆ ส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  นะครับ พิมพ์คำว่าโมกุโมกุแล้วก็ตามด้วยอีเมล address ของคุณ ผู้โชคดีประจำเดือนก็จะรับไปเลย ไปดื่มฟรีที่บ้านหนึ่งปีเต็มๆรีบส่งมานะครับ
สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
กลับมาอยู่กันต่อกับ Club Hi Friend พร้อมด้วย Jamila นั่นเองนะครับ มาพูดถึงงานเพลงของ Jamila ต่อกับ Loving You
ค่ะ
เพลงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพลงที่เป็นตัวของมิล่ามากที่สุดในตอนนี้
อืม ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเป็นคนมีความรักกำลังมีความรักอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่ไม่เชิงมีความรักแต่ก็เหมือนกับว่า happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับทำอะไรตอนนี้ช่วงนี้ก็มีความสุขอยู่แล้วแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆเรื่องเลย
อ่า ครับ ทุกอย่างมีคน support หมดทั้งแฟนคลับเอยแฟนเพลงเอยตอบก่ลับมาลุคใหม่
ใช
feedback ดีอีกติดชาร์ตใน
ก็ดีอะค่ะ
top ยี่สิบดาวน์โหลดไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ Loving You ของ Jamila นั่นเอง เชื่อป่ะเขาบอกว่าคนมีความรักเนี่ยทำให้สวยขึ้น
อ๋อ
ตอนนี้ก็มีความรักอยู่
ก็มีความรักกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าโอ้มีความรักกับหลาย ๆ คนด้วย
ไม่ใช่ความรักอย่างนั้นเออ
เป็นความรักยังไงอธิบายให้ Club Hi Friend เข้าใจหน่อย
ก็ความรักแบบ รักครอบครัวรักเพื่อนรักแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยมีความสุขในการทำงานในการเรียนในการทำเพลง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเชื่อหรือเปล่าว่าคนที่มีความสุขเยอะๆเนี่ยนะนอกจากร่างกายตัวเองผิวพรรณดูสดใสสวยขึ้นเปล่งปลั่งขึ้นเนี่ยยังยังมันจะแสดงออกทางด้าน feeling หรือว่า การถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานศิลปะ หรือว่างานอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันเป็นไหม
ก็เป็นนะคะ ถ้าหากว่าช่วงไหนที่แบบ รู้สึกไม่ดีหรือ down down พอร้องเพลงออกมา ก็จะเพลงก็จะรู้สึกได้เลยว่าแบบ คนร้องไม่ happy
เออถึงว่าจะเป็นเพลงรักมีความสุข
เสียงมันจะเปลี่ยนเลยค่ะ
ตอนตอนที่เราทำเพลงตอนที่เราอัดเพลงเนี่ย
ใช่
ตอนนั้นเนี่ย feel ของมิล่าเป็นยังไง
ก็ตอนนั้น happy ค่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้เครียดเลย
ครับ
ก็เหมือนกับได้ยินเพลงก็เอ้ยชอบอะไรเงี้ย เนื้อเพลงก็ชอบอะไรเงี้ยพอเข้าไปร้องปั๊บก็แป๊บเดียวได้เลยเพราะว่าแบบเหมือนชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ ก็เหมือนเพลงเนี่ยซิงเกิลนี้ออกมากับ Loving You เนี่ย ฟังฟังไปแล้วก็จะเป็นเป็นเพลงที่สดใสอารมณ์ดีคือโลกเป็นแบบ colorful เต็มไปหมดเลย
ใช่ พอร้องไปก็ยิ้มไปอะไรเงี้ย
Loving you, baby got you on my mind อยู่กับเธอตรงนี้เรื่อยไป จะไม่มองใครใคร Loving you อยู่ทุกนาที 'Cause you lift me up so high จะเก็บใจไว้ปิดใจไว้ไม่ให้ใคร และให้เธอ
ใช่ก็เลยให้ออกมา
การถ่ายทำ เอ็ม วีอ่ะ
ให้แฮมถ่ายทำ เอ็ม วี นี่ไม่ได้ยิ้มไปถ่ายไป
เป็นยังไง
ร้อนมาก
เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
คือไปถ่ายที่โปโลคลับบางนา
ครับ
มันตึกร้างไม่มีแอร์ แล้วก็ไปจัดห้องนอนในนั้น
ครับ
แล้วก็มีแต่ไฟส่องแบบจากทุกทิศเลยค่ะ
เออ ครับ
แล้วมิล่าแบบตัวจะไหม้แล้ว แล้วพี่เขาก็ให้นอนยิ้มร้องเพลงอย่างเงี้ย
แล้วเราคิดอะไรอยู่เราเราเราคิดอะไรอยู่ตอนนั้นภาพถึงออกมาเป็นแบบว่าโอ้ยมีความสุข
แล้วก็ไม่มีพัดลมอะไรเงี้ย
ฉันมีความสุขจังเลยนะ
ตอนแรกๆอะตอนแรกๆอะคิดแบบเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีอะไรเงี้ย
อ่าตอนหลังอะ
ตอนหลังคือมันไม่เสร็จสักทีเพราะมิล่าคิดอย่างนั้น
ครับ
ก็เริ่มคิดถึงแบบเอ้ยมีความสุข happy จังเลยอะไรเงี้ย
อ่า
คิดถึงเรื่องดี
เห็นไหมมันก็มันก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าถ้าเกิดคนเรามีความสุขแบบ
ๆค่ะ
มี feel ที่มีความสุข happy เนี่ยมันจะถ่ายทอดออกมาไม่ว่าจะ
ใช่
หน้าตาท่าทางหรือว่าจะเป็นเนื้อเสียงเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วถามเรื่องแรงบันดาลใจในการทำเพลงดีกว่า เพราะว่าตลอดสัปดาห์หรือว่าตลอดเดือนนี้เราจะพูดเกี่ยวกับ inspiration ในการทำเพลงของศิลปิน
ค่ะ
ของมิล่าเนี่ย inspiration ในการทำเพลงเพลงนี้มาจากไหนครับ
ก็จริงๆก็ inspiration การทำเพลงก็มีหลาย ๆ อย่างนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่นานมาแล้วที่มิล่าพักงานไป
ครับ
ประมาณหนึ่งปีเนี่ยไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแฟน ๆ ที่บอกว่า เฮ้ยหายไปไหนอะไรเงี้ย
ครับ
นานมากแล้วคือแฟน ๆ เนี่ยไม่หายไปเลยคือถึงมิล่าจะแบบพักไปทำงานแฟน
อืม
ๆ ก็ยังอยู่อะไรเงี้ยค่ะใน Twitter ก็จะมิล่าเมื่อไหร่เพลงจะออกอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
บอกพูดมาตลอดเลยก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยยังมีคนรอเราอยู่อะไรเงี้ยแล้วยังมีเหตุผลที่จะต้องทำเพลงออกไปอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ นอกจากนี้การที่ไปไปอังกฤษเอยไปพักไปเรียนเอยเนี่ย
ใช่การที่ได้ไป
มันทำให้มีมีไอเดียใหม่ๆในการทำเพลงมากขึ้นไหม
มันก็ทำให้เหมือนแบบเรา happy ขึ้นแล้วรู้สึกแบบโล่งรู้สึกแบบไม่เครียดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกเหมือนมีอารมณ์ที่จะทำเพลงดีๆออกไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ แน่นอนนะครับกับซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่า Loving You นะครับอย่างที่เขาบอกความรักเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งในการทำเพลงออกมา เพลงนี้เลยมีความสุขมากๆมีล่าว่าจริงปะ
ค่ะ ก็จริงนะคะ ก็ถ้าหากว่าเรามีความรักอะไรอย่างเงี้ย และมีเหตุผลที่จะต้องทำต่ออะ
อ่า
ใช่ ก็จะทำให้เราเหมือนมีแรงบันดาลใจที่จะทำเพลงออกไปให้ดีๆ แล้วให้มีอารมณ์ด้วยค่ะ
อ่ายิ่งยิ่งเป็นความรักที่แบบสดใสแล้วด้วยซิงเกิลนี้เลยออกมาแบบว่าเพลงน่ารักมากเล่ยนี่ต้องขอชมแทนทุกๆคนแทนทีมงานแทนแฟนคลับทุกคนด้วยเพราะว่าหลายคนเนี่ย
ใช ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าโอ้โหมิล่ากลับมารอบนี้เนี่ยสดใสมากเพลงน่ารักมากแล้วก็เป็นเพลงที่แบบฟังสบายติดหูเลยนะครับอันนี้คือเป็นไม่ได้เชียร์แต่ว่าเป็น
<laughs>
เป็นคอมเมนต์จากหลายๆคนที่ได้ฟังเพลงของมิล่านั่นเองเพราะฉะนั้นคติของความรักของมิล่าคืออะไร
ความรักสำหรับมิล่าก็คือการที่ให้ความรักกับคนอื่นไปและได้รับกลับมาเหมือนกัน
ครับ
จะเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลย
อืมคือคือคือเหมือนแบบเราไม่รู้แหละเขาชอบหรือเขาหรือเขาคิดกับเรายังไงแต่ว่าเราอะรักเขาเราก็อยากจะส่งผ่านความรักไปแล้วก็ได้รับกลับมา
และพอได้กลับมามันจะรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
เออนะครับเอาเป็นว่าเรื่องราวของ Jamila เนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับการทำเพลงหรือว่าซิงเกิลต่างๆนะครับรอบนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากลับมาแบบแบบอยากทำงานออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อกับ Club Hi Friend ตอนนี้พักแป๊บนึงครับ
Meet and Greet with Club Hi Friend เพื่อนๆ คนไหนอยากจะไป Meet and Greet กับศิลปินแบบ Exclusive สุดๆ กับ Club Hi Friend กติกาง่ายๆ แค่พิมพ์คำว่า เอ็ม จี ตามด้วยชื่อศิลปินที่คุณอยากจะไป Meet and Greet มากที่สุด ส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  ศิลปินที่มีคนโหวตมามากที่สุด พร้อมด้วยผู้โชคดีที่โหวตศิลปินคนนั้นมามากที่สุด ห้า คน จะได้ไป Meet and Greet กับเรา ส่งกันมาได้จนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ
อย่าลืมนะครับอยากจะไป Meet and Greet with Club Hi Friend นะครับพิมพ์ชื่อศิลปินพิมพ์ เอ็ม จี ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อศิลปินของคุณที่อยากจะไป Meet and Greet ด้วยนะครับศิลปินไหนเยอะที่สุดห้าคนที่ส่งมาก็จะได้ไปกับเราพร้อมกับ Club Hi Friend แล้วก็ศิลปินในดวงใจคุณอย่างเช่นมิล่ายกตัวอย่างพิมพ์ เอ็ม จี นะครับแล้วก็พิมพ์มิล่ามา
อืม
ถ้าเกิดมิล่ามาเยอะเนี่ยเราจะได้ไป Meet and Greet ใกล้ชิดกันพร้อมด้วยน้องๆอีกห้าคนไปกันกับ Club Hi Friend นั่นเองอ่านะครับเอาเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมเราพูดคุยต่อดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ค้างอยู่ที่เรื่องความรักระหว่างมิล่ากับแฟนคลับระหว่างที่เราหายไปเนี่ยแฟนคลับเขามีการสอบถามเข้ามาว่ายังไงบ้าง
ก็เหมือนใน Twitter ก็จะพิมพ์มาว่าหายไปไหนทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเรียนเป็นไงบ้างเมื่อไหร่จะทำซิงเกิลใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ คือเขาเรียกว่ามีความห่วงใยตลอดเวลาคือคือไม่ใช่แบบว่าแบบ
ใช่ ค่ะ หายไปเลย
เออหายไปเลยแบบสมมติว่าเราไม่มีซิงเกิลเรายังไม่ได้ออกคอนเสิร์ตหรือว่าเราไม่ได้ไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเขาจะเงียบไปอย่างงี้ไม่มีฮะ
<laughs> ค่ะ ไม่ค่ะ แล้วคือมิล่าเริ่มเล่น Twitter ตอนที่
ครับ
ตอนที่ไม่ได้ออกอะไรอะค่ะ
ครับ
แล้วก็คน follow ก็เพิ่มเยอะมากเลยมิล่าก็แบบเอ้ยยังไม่ลืมกันเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล่าสุดจำได้กับ Club Hi Friend ของเราที่เราไปพร้อมมิล่ามานั่นคือโปรเจกต์ของ KamiKaze Lover Project ใช่ไหมที่เราพาน้องๆผู้พิการทางหูเนี่ยแล้วก็ไป
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ไปซ้อมเต้น
ซ้อมเต้นกันตอนนั้นนะครับตอนนี้กลับมาแล้วเราก็มาเจอคอนเสิร์ต
<laughs> ค่ะ
KamiKaze Lover Concert ที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้ที่มิล่าเนี่ยขึ้นไปเปิดตัวกับเพลง
ใช่
Loving You
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับในวันนั้นต้องบอกว่าอลังการ
ก็ดีมากๆเลยคือพอพอ
เยอะแยะมากๆ
ขึ้นไปบนเวทีแล้วร้องเพลงนี้เนี่ย
ครับ
คือแฟนๆเนี่ยร้องได้ด้วย
ครับ
และเสียงกรี๊ดดังมากเนี่ยก็งงว่าทำได้ยังไงร้องได้ยังไง คือเขาโหลดกันมาก่อนแล้ว
ครับโหแฟนๆต้อนรับในคอนเสิร์ตเรารู้สึกไงบ้างวันนั้น
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่มีแฟนๆที่แบบต้อนรับเราดีขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนกับเขาเตรียมพร้อมกันมาจริงๆสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ ก็เลยไม่เหนื่อยหายเหนื่อยค่ะ
อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยส่งผลให้เพลงของมิล่าเนี่ยติดชาร์ตไปทั่วประเทศแล้วนะครับ ซิงเกิลที่สองล่ะของเรา
ซิงเกิลที่สองตอนนี้กำลังคุยกับผู้ใหญ่อยู่ค่ะว่าจะปล่อยออกมาตอนไหน
ครับ
เพราะว่าเหมือนกับว่าเดือนหน้าอย่างเงี้ยมิลาจะต้องไป ยื่นเดือนนี้แล้วต้องไปยื่นสอบ
อ่ะ ซิงเกิลที่สองที่แกบอกว่าเราคุยกับผู้ใหญ่ว่าจะปล่อยเมื่อไหร่ หมายความว่าตอนนี้เราเสร็จแล้วเหรอ
คือพี่เขาทำไว้เสร็จแล้วเหลือมิล่าอัดค่ะ
ก็คือเหลือในขั้นตอนกระบวนการอัดเสียง
ใช่ค่ะ แต่ว่าเหมือนกับรอดูก่อนว่าเฮ้ยจะให้ออกมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
เป็นเพลงแบบไหนอะบอกได้ไหม
บอกไม่ได้ต้องรอดูก็คล้ายๆกันอะไรเงี้ย
ประมาณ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 
แต่จะไม่บอกว่าช้าหรือเร็ว
ยังยังเป็นแบบสดใส
ก็ยังสดใสเหมือนเดิมค่ะ
ยังเป็นลุคใหม่แบบมิล่าที่ออกมาเป็น Jamila Loving You อย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วนี้เนี่ยแฟนๆที่คิดถึงอยู่อยากจะติดต่อกับมิล่า Facebook มีไหมครับ
Facebook ไม่มีค่ะ แต่มี Twitter
Facebook ไม่มีเอาผ่านไป Twitter
Mila underscore kz ค่ะ M I L A แล้วก็
ครับ
underscore k แล้วก็ Z ค่ะ
ครับผมนี่คือ Twitter ช่องทางอื่นๆ
ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟ KamiKaze ดอท คอม ก็จะมีข่าวข่าวของมิล่าแล้วก็เพื่อนๆ
ครับ
KamiKaze ค่ะ
ถูกต้องแล้วก็ติดตามได้กับฟรีทีวีของวัยรุ่น youchannel เพื่อนคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดคิดถึงมากๆ โหลดเพลงของ Jamila กับ Loving You ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเธอคนนี้กดดอกจันสามสามเก้าไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเต็มๆ เป็น เอ็ม วี หรือว่าเป็นเพลงรอสายได้หมดเลย เดือนละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น วันนี้ขอบคุณนะครับ Jamila ที่มาช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราในการทำเพลงเผื่อน้องๆที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยอยากจะเป็นศิลปินอยากจะเป็นนักร้องหรือว่าอยากจะเอาแรงบันดาลใจของมิล่าเนี่ยที่มาเล่าต่อกันฟังตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเอาไปทำงานเอาไปใช้ในการเรียนก็ได้ วันนี้คงจะต้องลากันแล้วนะครับกับ Club Hi Friend กลับมาเจอกันสัปดาห์หน้านะครับเรื่องราว Exclusive เกี่ยวกับศิลปินในการหาแรงบันดาลใจนะครับในการทำเพลงของพวกเขายังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงเช้าแล้วก็หนึ่งทุ่มส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยสิบโมงเช้าแล้วก็สามทุ่มเป็นต้นไปนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่วันนี้ไปกับมิล่าลาก่อนครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณซุปเปอร์เหมาดอกจันสามสามเก้าโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดามีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาอามันเต้คอฟฟี่แอนด์แคมป์
Loving you, baby, baby, I've got you on my mind. อยู่กับเธอตรงนี้.